ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ ช่องแจ่มรถไถซิ่งบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรีวิว รีวิวการติดตั้งรีวิวเทอร์โบนั่นแหละรีวิวเทอร์โบนะครับวันนี้เป็น เอ่อ เทอร์โบของอู่ช่างบิ๊กนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับวันนี้ก็ ผมก็ได้ติดเสร็จไปแล้วครับ ติดเสร็จไปนานแล้วแหละก็ตามที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ ลองรถเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรีวิวเทอร์โบนะครับบอกวิธีการติดตั้งนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็น เทอร์โบนะครับเทอร์โบ เทอร์โบโข่งซิ่งนะครับ อันนี้เป็นโข่งซิ่งสเต็ปสองนะครับ เป็น โบโข่งซิ่งสเต็ปสองนะครับของอู่ช่างบิ๊กนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ผมซื้อมา ในราคานะครับ ราคาราคา สองหมื่นสองหมื่นห้าร้อยนะครับสองหมื่นห้าร้อยบาทนะครับสองหมื่นห้าร้อยก็คือในสองหมื่นห้าร้อยนี่มีอะไรบ้างครับ ก็มี เทอร์โบนะครับเทอร์โบแล้วก็ ท่อนะครับท่อท่อสีเต็มใบนะครับนี่ สีเต็มใบแล้วก็สามนิ้วนะครับ ท่อสามนิ้วสีเต็มใบนะครับ ก็ถ้าใครจะสั่งท่อสามนิ้วนะครับ ท่อสามนิ้วสีเต็มใบก็ต้องเพิ่มเงินอีกพันหนึ่งนะครับนี่ ถึงจะได้ท่อมาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นท่อสามนิ้วนะครับ ถ้าถ้าเออเราไม่เอาสีเต็มใบ ไม่เอา ท่อสามนิ้วก็ มันก็จะได้ในราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับนี่ อันนั้นอันนั้นจะเป็นเอ่อ อันนั้นจะเป็นท่อเอ่อลีดนะครับลีด มันไม่ใช่สีเต็มใบอย่างนี้นะครับตอนนั้นก็เป็นท่อสองนิ้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ ผมเอามาติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งเอง ก็เอามาในราคา สองหมื่นห้าร้อยนะครับสองหมื่นห้าร้อยก็เอามาติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งเองก็ไม่ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ก็ อันนี้ผมเอาเป็นเป็นออกท่อข้างนะครับ ออกท่อข้าง ผมไม่ได้ออกรูเดิมนะครับ ถ้าออกที่เดิมผมว่ามัน ไม่ค่อยเท่นะครับไม่ค่อยเท่ก็เลยเอางี้แหละ นี่นะอันดับแรกครับ เราก็ยกเทอร์โบมาใส่เลยครับใส่เลยนี่ ยกเทอร์โบมาใส่ปุ๊บเลยครับ อันนี้ก็ ถอดท่อเดิมออกนะครับ นี่ถอดท่อเดิมออกแล้วก็เอามายัดเลยครับ ยัดปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อย ต่อสายเดินสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม ก็อันนี้อันนี้ก็จะไปไปกรองนะครับ ไปกรอง แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ จากเทอร์โบ จากเทอร์โบนะครับ จากเทอร์โบมา ไอ ดี นะครับนี่เห็นไหม ปุ๊บนี่จากเทอร์โบมา ไอ ดี นะครับ นี่ ก็ ส่วนน้ำมันไหลกลับนะครับ น้ำมันไหลกลับก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอามายัดกับ ตรงวัดน้ำมันเครื่องได้เลยครับนี่ถอดเกียร์วัดน้ำมันเครื่องออกไว้นะครับ ไว้ดีๆนะครับ นี่เอามาใส่ อันนี้อันนี้จะเป็น สายดูดน้ำมันครับ สายดูดน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงเกณฑ์นะครับนี่เลี้ยงเกณฑ์ตัวนี้นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใส่ตัวนี้มานี่นะครับนี่เห็นไหม น็อตมันจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับน็อตน็อตเดิมมันจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์สิบสองแล้ววะนี่ น่าจะเป็นสิบสองนะครับตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิด นี่ ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือเขาจะแถมมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือเขาจะแถมมาให้หมดเลย ก็เราเอามาติดตั้งเองนะครับ ก็ติดตั้งไม่ได้ยากนะครับ ก็ช่างบิ๊กเขาเขาบอกผมว่า ถ้าติดสปริงได้ ถ้าติดสปริงซิ่งได้ ก็ต้องติดเทอร์โบได้ เพราะว่าเทอร์โบติดง่ายกว่าสปริงซิ่งเนี่ยแกบอกอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย ติดเองเลยครับ ติดเอง ก็ ในชุดเทอร์โบนี้ก็เขาเขาเขาก็จะแถมมาให้นะครับ ก็มีเสื้อนะครับ มีสปริง สปริงของทางอู่ช่างบิ๊กนะครับ มีนะครับเขาแถมมาให้ ก็ ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก มันก็มีแค่นี้แหละครับ มันจะ ไม่ยากเลยอะคือ ตอนแรกผมคิดว่ายากนะครับ ก็คือผมกลัวใส่ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอแต่เอามา ก็ใส่แล้วลองแล้วมันก็โอเคนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียง เรื่องเสียงเนี่ยครับ เอ่อผม บอกเลยว่า เสียงมันไม่ไม่ได้ดังนะครับ ไม่ได้ดัง มันออกจะนิ่มๆมากกว่านะครับ นิ่มๆ หรือว่าเป็นที่หูผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่า เสียงเสียงเนี่ยคือไม่แรงนะครับ เสียงไม่แรงนะครับ ไม่แรงเสียงหวานหวานนิ่มนะครับ หวานนิ่มเลย มันไม่ได้แบบว่า ก็เพราะว่า <laughs> เมื่อเมื่อก่อนผมใส่ท่อลั่นนะครับ ใส่คอลั่นคอลั่นทีนี้คอลั่นน่ะดังแรงดังแรงกว่าไอ้นี่ดังแรงกว่าเทอร์โบต้องเยอะเลย คืออันนี้มันฟังแล้วสบายหูนะครับ สบายหูสบายแบบนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเออหวานๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนไอ้คอลั่นอ่ะคอลั่น อ้วนนะคอลั่นมันโอ้มันมันแรงนะครับ แรงแรงแล้วมันก็ คือใช้ไปนานเนาะอย่างว่าเลยมันหรือว่าเป็นที่หูผมหรือเปล่าเทอร์โบตัวเนี้ย แต่ช่างบิ๊กเขาว่าเสียงแรงครับเสียงดังแรง แต่ว่าผมผมว่าไม่แรงนะ เสียงนี่มันแบบ นิ่มๆอ่ะนิ่มๆเลยอ่ะ คือพอดีพอดีอ่ะครับ พอดีพอดี เอ่อส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเอ่อเราก็ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเราก็ ใส่นะครับ ใส่ ก็เราจะลดลดปริมาณน้ำมันเครื่องไปอีก อันนี้มันเติมเอ่อน้ำมันเครื่อง หกจุดเจ็ด ใช่ไหม เติม หกจุดเจ็ด เติมหกจุดเอ้ย เจ็ดจุดหก เดี๋ยวไปดูก่อน เจ็ดจุดหก นะครับ น้ำมันเครื่องจากเดิมเราเติม เจ็ดจุดหก นะครับ ถ้าติดตั้งเทอร์โบไปแล้วก็จะติดจะใส่ประมาณ น่าจะเจ็ดลิตรแหละน่าจะเจ็ดลิตรหรือไม่เกินเจ็ดลิตรนะครับ ก็เทอร์น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็น เอ่อ เปลี่ยนมาเป็น น้ำมันเครื่องเทอร์โบนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ เอ่อเราต้องทำตามที่ช่างบอกนะครับ เราอย่าไปดื้อก่อนเราอย่าไปเก่งกับช่างเอา คือเราคือรถมันแต่งแล้วเนาะคือรถมันแต่งแล้วรถมันใส่เทอร์โบแล้วคือรถแต่ง ถ้ารถมันแต่งแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไปใช้เอ่อที่ช่างแนะนำนะครับ เพราะว่ารถผมมันก็เสร็จงวดไปแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ประกันประกันก็ไม่มีนะครับส่วนตอนนี้ก็มีประกันเทอร์โบอยู่ ห้าเดือนสี่เดือนเนี่ยครับสี่เดือนตอนนี้ก็ คือเอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้ใช้งานอะไรหนักนะครับ คือผมไถแต่นาอย่างเดียว ผมไม่ได้ไปลุยไปบุกอะไรมากมายนะครับ ก็คือ ก็ทำได้นะครับ คือเทอร์โบ มันจะทนหรือไม่ทนมันอยู่ที่คนใช้นะครับ มันอยู่ที่คนใช้ ถ้า ถ้าใช้แบบไม่ดูแล ยังไงก็พังครับยังไงก็พังคือใช้แบบ ปล่อยปละละเลยไปเลยใช้ยังไง ใช้ไปมั่วอีชั่วไปเลยมันไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือใช้ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนั้นพังแน่นอนนะครับพังแน่นอนนะครับคือเราใช้เราต้องดูแลนะครับ คือเนี่ยเดี๋ยวหม้อน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหมดเลยครับก่อนลงนาผมจะเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับกรองนอกกรองในคือต้องซื้อมาเผื่อไว้อันนึงนะครับเพราะว่า ตื่นเช้ามาเราจะได้เปลี่ยนปั๊บไปเลยเปลี่ยนปั๊บไปเลยครับก็ตอนเย็นมาก็เป่าอันหนึ่งไว้แล้วก็ใส่ปั๊บก็ไปเลยอย่างเงี้ย คือ เพราะผมจะเป่ากรองให้ทุกเช้าอยู่แล้วนะครับ ก็คือต้อง น้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนทุกสองสามร้อยสองร้อยห้าสิบชั่วโมงถึงเอ้ยสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับน้ำมันเครื่อง คือ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนเพราะว่าช่างเขาแนะนำมายังไงเราก็ต้องทำตามช่างนะครับ เวลามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราจะได้ถามช่างได้นะครับแต่ถ้าเราไปดื้อกับช่างไปเก่งกับช่าง ถ้าเราไปเก่งกับช่างอย่างเงี้ย คือโอ้ปล่อยไปเลยสี่ห้าร้อยชั่วโมงเงี้ยแหละ พอรถไปอะไรมาก็ไปถามช่างนี่แล้วช่างก็จะว่าเราอีกนะครับคืออย่าทำอะไรให้เขาว่าได้นะครับเราต้องทำแบบ คือเขาแนะนำมายังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับเราอย่าไปอย่าไปเก่งกับช่าง ถ้าเก่งกับช่างก็สร้างเทอร์โบมาเองเลย <laughs> นี่ กลับก็เนาะ ก็นี่เห็นไหมก็เทอร์โบนะครับ เป็นจะเป็นโครงหน้านี่เป็นโครงหลังหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่อันนี้โครงหน้านี่แหละอันนี้โครงหลัง ก็เทอร์โบมันก็จะดูดอากาศเข้ามาปุ๊บไปนู่นไปเข้าห้องเผาไหม้ แล้วก็ปล่อยไอเสียมา มันก็หอนฟู เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็ผมจะมารีวิวนะครับรีวิวคร่าวๆเนาะคร่าวๆผมก็ ก็ น่าจะทุกคนน่าจะเข้าใจหมดแล้วแหละคือทุกคนที่ต้องการรู้นะครับก็ต้องการรู้เฉพาะราคาแล้วก็วิธีการติดตั้ง นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้จูนปั๊มไหมจูนนะครับผมจูนปั๊มนะครับจูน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 อยู่สปริง สปริงก็ผมก็ใส่ของ เอ่อช่างประสานอยู่นะครับผมยังไม่ได้ใส่ของ ช่างบิ๊กนะครับผมยังไม่ได้ถอดใส่นะครับอันนี้ตอนอันนี้ผมใส่ของช่างประสานอยู่นะครับตอนนี้ ก็ ถามว่าแรงไหมก็ แรงนะ สำหรับตัวผมอะ ว่าผมไม่ได้ เป็นคน เอ่อโหดมาก โหดนะครับผมไม่ได้เป็นคนโหดโหดผมไม่ได้เป็นคนขับโหดโหดนะครับผมก็ขับแบบ เอ่อแบบ แบบแบบว่า มันก็มีโหดมันเป็นบางเวลานะครับโหดเป็นบางเวลา โหดเป็นบางเวลาหรือ มันก็มันก็แล้วแต่ครับมันก็แล้วแต่เนาะเวลาเรางุนงิดอะไรเราก็โหดโหดนิดๆนะครับมันก็ จะประมาณนี้แต่ว่าเราทำทำไปแล้วก็สงสารรถนะครับ <laughs> เราไม่ได้แบบโหดตลอดเวลานะครับไม่ใช่แบบโอ้ไม่ใช่แบบขับรถไปซั่วไปมั่วอะไรไม่ไม่ได้นะครับคือ เราก็ขับเออผมขับผมก็ถนอมถนอมรถอยู่นะครับเพราะว่ารถมันไม่ใช่ราคาสองสามหมื่นเนาะรถมันราคาเกือบล้านอ่ะ คือ เราก็ต้องถนอมถนอมมันบ้างนะครับ คือ เราก็ต้องถนอมถนอมเขาบ้างเลย นี่สายพานก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหม พอผมเอาเอ่อท่อมาออกข้างนะครับ ท่อท่อข้าง มันจะโล่งครับตรงนี้เห็นไหมมันโล่งนี่เห็นไหมมันโล่ง โล่งเลยนะเห็นไหมแล้วมันก็มองง่ายนะครับ มองง่ายมองจุดรั่วซึมง่ายนะครับ ถ้ามันมีอะไรรั่วซึมเราก็มองเห็นง่ายนะครับ ถ้าเราใส่ออกมาตรงเนี้ย มันก็จะทึบๆมืดๆหน่อยๆนี่ <laughs> ทึบๆมืดๆหน่อยๆมันก็มองแบบเอ่อมัวๆหน่อย มืดๆนะครับ แต่อันนี้มันก็จะสว่างนะครับ มันจะสว่าง อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วนะครับว่า เออ เออส่วนข้อดีข้อเสียเทอร์โบเดี๋ยวผมมาเล่าบอกให้ฟังทีหลังนะครับ อันนี้ผมมาพูดให้ฟังแค่ การติดตั้งแล้วก็ราคาเทอร์โบนะครับ ว่า มันเท่าไหร่นะครับเผื่อบางคนเขาอยากรู้นะครับ ส่วนสายน้ำมันเอ่อดูดน้ำมันเนี่ยไอ้ตรงดูดน้ำมันไปเลี้ยงแกนเนี่ย ผมตามหาดูจนนะผมตามหาดูคลิปเขาจนมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีใครถ่ายลงนะครับ ก็วันนี้ก็ถ่ายไว้เองเลยเนี่ยถ่ายให้ดูเลยครับนี่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง แจมแกสซิ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่โอ้ยนั่นชื่อชื่อเดิมนะครับชื่อเดิมนะไม่ใช่ ผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็นแจมรถไถซิ่งบุรีรัมย์นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ มันก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่หรอก ก็ถ่ายขำๆเล่นๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาขับให้ดูนะครับ คลิปหน้าก่อนหาที่ถ่ายก่อน